ไปหาทางจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดอย่าให้ลุกลามไปมากกว่านี้
ถ้าคุณพัชชาให้ความร่วมมือด้วยเรื่องนี้จบได้อยู่แล้วครับ
ไม่มีทาง ยังไงฉันก็ไม่ยอมถอย แล้วถ้านายไม่ช่วยฉัน ฉันจัดการเองได้ แกโกหกคะแกรู้ค่ะนะตกลงเป็นยังไงกันแน่คุณประชาคะ
พัชชา ลูกไม่น่าลงไปยุ่งกับคนพวกนี้เลยนะดูสิจากเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย แทนที่เราจะได้อยู่ของเราเงียบๆดีๆตอนนี้กลายเป็นคนทั้งประเทศน่ะต้องมาจับตาดูเราอยู่ และภาพลักษณ์ของลูกเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเจ้าแม่เงินกู้ที่ไปรังแกคนจนละป้าไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของหนูเป็นแบบนี้นะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยค่ะป๊าดังดีหรอแล้วก็แก้ข่าวไปไม่เห็นต้องสนใจเลยอะ
ไม่เป็นไรได้ยังไงอะไอ้คลิปนั่นน่ะมันเป็นหลักฐานได้นะลูกสิ่งที่ลูกทำลงไปแบบนั้นเนี่ยสังคมโซเชียลน่ะมันขับเคลื่อนกันด้วยการด่าแล้วถ้าเกิดตำรวจบ้าจี้ขึ้นมามันเอาเรื่องขึ้นมาเนี่ยเรามีแต่เสียกับเสียนะลูก ที่ป้าให้หนูลงไปดูแลธุรกิจเพื่ออยากให้หนูเนี่ยเปลี่ยนภาพลักษณ์ธุรกิจของเราให้มันเป็นสีขาวไอ้เรื่องเทาๆเนี่ยอย่าไปยุ่งป้าอยากจะลงเล่นการเมืองเข้าใจไหมลูก
แล้วป๊าจะให้พัชชาทำยังไงล่ะคะ ก็นางมีนามันยั่วโมโหพัชชาก่อนน่ะ
ก็เขารู้จุดอ่อนของหนูยังไงล่ะเขารู้ว่าถ้าหนูโกรธหนูโมโหหนูเนี่ยจะเปิดจุดอ่อนให้เขาโจมตีได้ นี่จำเอาไว้นะทำแบบเนี้ยมีแต่เสียกับเสีย
มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ วันนี้ไอ้กฤษส่งลูกน้องไปยิงขู่พวกแรงงานถึงห้องพักพวกเขา แล้วพอพวกเขาตามไปมันก็ให้คนไปรุมทำร้ายเขาอีก
นนท์ ไปหาทางจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด อย่าให้ลุกลามไปมากกว่านี้
ปาครับ เรื่องนี้จบได้อยู่แล้วครับ ถ้าคุณพัชชาให้ความร่วมมือด้วย
พวกไอ้กิ่งมันไปหาเรื่องพวกนั้นแล้วมันเกี่ยวกับอะไรฉันน่ะฮะ
ถ้าคุณไม่ไปมีปัญหากับมีนาพวกไอ้กฤษมันจะไปทำร้ายพวกเขาได้ยังไง
แล้วไงอ่ะ ก็นางมีนาเป็นคนเปิดคลิปก่อนอ่ะ
แต่คุณก็ตอบโต้ด้วยการบิดเบือนความจริง คุณไม่ยอมรับความจริงว่าที่พ่อเขาต้องเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะคนของเราไปทำร้ายเขา และคุณก็ยังให้คนไปลักพาตัวมีนามาแล้วก็ไปทำร้ายเขาอีก ถ้าคุณจะให้ผมไปขอให้เขาไม่เอาเรื่องคุณเนี่ยนะ คุณก็ต้องยอมถอยด้วย
ไม่มีทาง ยังไงฉันก็ไม่ยอมถอย แล้วถ้านายไม่ช่วยฉัน ฉันจัดการเองได้
ที่ผ่านมาใครมีปัญหาอะไร นนท์ก็จัดการได้หมด คราวนี้ป้าหวังว่า นนท์จะหาวิธี จัดการให้พวกนั้นหุบปากได้นะ
ถ้าป้าหมายความว่าให้ผมไปใช้ความรุนแรงกับพวกเขา ผมทำไม่ได้
หาทางทำให้ได้ ป้าขอ
เบิ่งแยงกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาให้ฮักกันคือเก่าเป็นแรงใจให้กัน
ต้องเบิ่งแย่งกันเด้อซอยอยู่กันไปฝันสิฮอดจุดหมายคันเฮาไปนำกัน
ย้อนวาสนาชะตาเฮาให้มาผูกพัน
ให้กำลังใจให้ฮักแพงให้แบ่งปันสู้สู้ไปนำกัน ก็เบิ่งแย่งกันเด้อ ก็เบิ่งแย่งกันเด้อ